ไปเอาปลากัน เอาปลาพี่น้องปลา
มื้อนี้สิพามาเก็บปลาเด้อค่ะ สวนคุณครูกิตเด้อ เพิ่นสูบปลา หลายบ่อเหลือเกิน
แวะลงไปโหลงเบิ้ง
นู่น บรรยากาศก็ดีคักมื้อนี้เมื่อคืนนี่ฝนตกจ้า
แวะลงไปถ่ายเบิ้งได้ตรงนี้
มึง บ่อนี่สูบเรียบร้อยเก็บแล้ว ปลาสวายบ่ บ่อปลาสวาย มาเมืองบ่อแรกนะคะบ่อแรก บ่อแรกเก็บก่อน ดู ตาตุ๋ยลงไปเก็บแล้ว
ตายไปแล้วบ่มันตายแน่ ปักมือคน
ปลาสวาย หนึ่งเข่งใหญ่ โอ้
แกนะ
ทยอยเอาขึ้นมา
ปลาสวาย
ปลาสวาย มาแล้วคนเก็บปลาบ่เนี่ย
ผลงานหนูค่ะ
สะอาดแน่ จะเอาไป
ไม่ผลงานที่ตาโยนมา
ปู ระวัง
เสียงหน้าคุณ
ตัวใหญ่มาก
ไม่เราจะไปไว้ไหน
ไปเสียงหน้าคุณไม่ต้องกลัว นี่เดินตามคุณ
เนี่ย บรรยากาศ ตักขึ้นมาแล้ว จะสองถังแล้วจ้ะนี่ ปลาสวาย บ่อแรกเป็นปลาสวายทั้งหมด
กุ้งโดด
ขั้นตอนถัดไปเอามาล้าง
นี่ตรงนี้วัดเออ
เทหมดเลย
มีเยอะบ่ เออระวังมันติดเด้อนะ
แล้วทำไมไม่เทใส่นี่นะมันก็จะทะลุเอง
เงี้ยงมันน่ะ นั่นแหละ ครอบครัวมีท่านมาบ่
ใส่ด่างไก่วะ
เอ้ย หมอสินมันเอ็ด
ใส่ด่างไก่ ในการดักปลา
เอ้ย หมอสินหมอสิน
ได้ผลบ่
โอ้มันได้ผลแล้วเนาะ ปลาสู้บ่ล่ะ
ปลาเลี้ยงบัดนี้
ปลาเลี้ยงกันเนาะปล่อยไปบ้าน
โอ้มันรวมปานนี้ติ
หัวไอ้ลมเลยเนาะ ที่ดินมันย้อยลงเลยครับ ไว้บ่
มา
เออเป็นนั่นละ ฮะมันยาวพอประสิทธิ์ ขอเขายิงไหม
เออ
เดี๋ยว
โดดออกซะ
โดดไปมา มันอยู่ในหนองนี่แหละไม่ได้ซูมมันแห้งเห็นเนาะ
นี่
โดดออกกระลอกเข้าไปก็มาอยู่นี่ไปใส่
ดักแบบนี้เลย คือ
สั่นเก่าแหมาบ้านเอา
บ่ต้องสูบ
โอ้ก็ไม่ได้เอาแหดะมองไปมาเนาะ
ฮะ
แหเก่งก็มาบ้านเฮาอ่ะ
ทดสอบบ่
โอ้ยไป ก็ได้ค่าหวยมันก็ค่าเกือบเบิดหมดแล้วมัน3 นิ้วแล้วอันนี้มัน2 นิ้วกว่าอันนึง
แม่นบ่ฮะ
ส่วนมากปลานิลบ่ ติด
เดี๋ยว
กินได้เยอะบ่ล่ะนี่
ว่าย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
มารับได้คนหนึ่ง
เอาวะมันฆ่าก็เอาเลยได้เหรอเห็นบ่
โอ้ยหาร้อยนี้นะเนาะลูกพี่แวกนี่เนาะมันเป็นได้เนาะ
แล้วขึ้นไป เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาถังมาใส่
เอากระมังมาเก็บไว้ที่นี่แล้วลากไปมันหนัก
เอาถังมาใส่อยู่นี่
อันก็น้อยก็โยนมาพี่โยนลงมาบ่
ตัวน้อยก็โยนลงสระโลด
เอา
โยนสาลงมาพี่ตัวเก่ามัน ตัวใหญ่เอาไป เลือกเอา โอ้มันมีเขาเนาะ
ปลาสวายมีตัวเดียว นอกนั้นลูกปลานิล
โอ้
ตัวใหญ่วะ
น้ำบ่อนะ
ตัวเล็ก ปล่อยลงที่เดิม
ตัวใหญ่กับนี่ใหญ่ละ หมดแล้วนะ <laughs> มีแต่ตัวหน่อยเว้ย
มันลูกปลานิลเนาะลูกปลานิล
มันได้แค่นี้เฮ้ยที่เหลือมันหน่อยหมดนี่ จังไดล่ะ ไป
ต่อบอนี่สูบอยู่ โอ้ เพิ่นเลี้ยงปลาในกระชังพร้อมเป็นปลาดุก ปลาดุก สามกระชัง สามกระชัง
ปลาดุกยังไม่โตเลยอ่ะ
พอกินพอกิน
ยังไม่ทันโตเลย
สามกระชัง อันนี้ คนให้กำลังใจวันนี้หลายอีหลี
เกียร์ใช่แล้ว เกียร์ห้อง เวลาเขาคั่ววะ
ตาตุยตักนะ
ใส่เกลือ
เกียร์ห้อย
ความดันนี่
แผนกให้กำลังใจตัว ปลาดุกปลาดุก
ดีเด้อไปยับบอกดีดไม่
ผู้น่ะไปนั่งอันนั่นอยู่น้ำร้านผู้น่ะผู้
ดีดตบลงหันเด็ดดิ
อันไหนนัดเกลือแล้วครับนะ
มันตายจะบีก็เดี๋ยว
โอ้
บ่ทันได้เกินระยะกันเนาะ บ่ทันได้ใหญ่เกินระยะกันเนาะ
พอดีพอดีทำนี้นะพอดี
ถ้าใหญ่ก็นี้แล้ว
ไอ้บ่อนั่นนี่
อันนั้นบ่อนั่นบ่อปลา
พอดี
เดี๋ยวสิพาลงรอง เดี๋ยวสิพาลงลากอวนมันสิเข้าให้บ่
มันดี
ใส่พอดีปนพอดีปิ้ง
ขนาดพอดีโอเคอยู่
มันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะตัว
มันบ่ใหญ่เกินมันบ่ทันมีรุ่นใหญ่ๆเกินไปนะครับ
อ่า
ถ้าใหญ่เกินกว่านี้แล้วมันจะเป็น
แต่คนเกิดปีเดียวกันนี่
พอดีพอดีค่ะ
เอาใส่กระมังเนี่ยน้ำ
ป้า <laughs> โตใหญ่อะ
อยากออกกล้อง
อยากออกกล้องอ่ะอยากออกกล้อง โอ้
ไปบ่รู้ ตัวใหญ่
มีแต่ตัวใหญ่
มันสมบูรณ์เนาะ
อาหารมี
แม่น
อาหารบ่อืดมันก็เลยโตใหญ่
อาหารจะเหลือ
อ้วนเห็นอยู่บ่ครับ
มีอยู่บ่เนาะ
พูด
ไปแล้วเต้นไปแล้ว ว้ามีแต่ปักกิ่งน้อย
โอ้ยกบ
บอกกบบ่
นี่พอบัด
อ๋อหลายอยู่หลายอยู่ลบอยู่พุ่นน่ะ
ปลาดุกก็มี
ปาด
บ่แม่นปลากินกบตั้งแต่น้อยหมด
ตักเอาลงไปเนี่ย
กบมันตัก
เบิดแนวตักมาตัก
กระซังเขาแนวตักเขาบ่ ก็ต้องแดงๆบ่ เอาเบิดเลย
ตักเลยเนาะ
เฮ้ยเอาทั้งปลาทั้งกบเลย เอา
หลายแท้
นี่ นี่
มองเบิ่งกันนะ
เออ เอาเดี๋ยว เอา เอานี่
ปาดเต็ม
เลย
เต็มลำเต็มลำ
เออใส่ตัวนะ จะขาดออก
เออ ทั้งปิ้งทั้งหมกทั้งปิ้งทั้งหมกทั้งปิ้งทั้งหมกโอ้ย นี่นะหอกคอตัวจริงมาแล้วหอกคอตัวจริง
นี่แนวถอนอยู่
ฮะ
เอาเนี่ยไป
แนวถอน มีอยู่มีอยู่เขาเจ้ากำลังมาครับ เออทายแต่หน้าพอแล้วทายให้ป๋าไปเลย เออ ทีมงานแม่ครัว
กัดเขียวจะพร้อมนี่พวกปลา
งานแม่ครัวครัวป่านะ ป่าเขาทายบ่ได้ โอ้ยมาครบพร้อม
แบบมอง
สวัสดีแม่ครัว
สักแหพี่น้อง โอ้ ได้รุ่นได้รุ่น ยังหลายเท่านั้นนะ หลายพี่น้องเอ้ย มันดึงนักๆนะ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่หลีพี่น้อง
ปลาก็ได้ ปลาก็ได้
เออโอ้โห พุ่นพุ่นเห็นหางละ พุ่นพุ่น อ๋อ นิดหน่อยเขาเบาอยู่แล้วเนาะ พุ่นน่ะ ขึ้นแล้ว นักนัก ลากเขียวว่าบ่ขึ้น บาทเดียวเด้อดิ บาท หวานเถื่อเดียวพี่น้อง
ละมั่งอะไรเอาเทออกจากเอาเทให้ก็เจ้า
สวย บาทนะ รอผู้มาลงเอาอยู่ครับพี่น้องโอ้โห รอ
ครึ่งขาเอา
เดินอีกแล้ว
กินข้าวแล้วก็มีแรงเฮ็ดงานต่อเอา <laughs> จับปลาต่อ ปลาดุก2 ปีเด้อค่ะปลาดุก2 ปี เอาเลย อันนี้ไซส์น่าจะ 3-4 เท่าของเมื่อกี้เนาะ ไซส์ใหญ่
มันเทไม่ได้หรอกในไรอันนี้มัน ดอนเอาคือเรา เอา
ดอนออก
เอ้ย เชื่อนะมันสิโดนนี้แน่เห็นผมโดนนี้แล้วนะ โอ้ย โอ้ยมันมีแล้ว น่ะ เห็นบ่
เฮียลงเอา ใส่ถังหรือวะ
เออกับฟ้า
บ่ละโอ้ลูกมันบ่ไม่แล้วไม่ เขา ตั้งสิไปแล้ว
โอ้บอยู่มันเอมันตื้นพ่น
มันใหญ่ถังเตี้ย
มันในนั้นมันกระเด็นออก เสร็จสิ้นการหาปลา
ยังไงสภาพ
สภาพ
one after
โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วทีนี้บ่อสุดท้ายปลาดุกยักษ์ เอ้ยเอ้ยตาตุ๋ยตาตุ๋ยขึ้น
ตาตุ๋ยเลยเนี่ย
ขึ้นยาก ครัวส้มตำโอ้ตำ
จากครกเล็กเล็ก
ตำจะโคกน้อยจังสิยิ้มมานี่
10 โคกนั่นแหละ
ร้อย
มันบ่ใหญ่ได้เลย
มีแล้วเขาจังมักไม่น้อยนี่
เออ
ใส่ละสากไปหามาแม่ลิ้น
ปลาสะอ่อนสากเด้อนี่ โอ้
บางหันหัวหมดเลยได้บางหันเป็นบ้านน้องนางปี
สมกับโคกอยู่บ่
เออ กระปล่อยมันนั่นนี่ สากไปสมโคกเลย
กระเป๋าอยู่นี่
น้ำปลาได้น้ำปลาไหมแม่
น้ำปลาใส่ลากวบ
ไปกันตู้ไหนพี่มีปลาแดกอายุพี่ไอ้สอน
ปลาแดกก็มีเอาครบชุด
ปลาแดกขวดน่ะ
ผงนัวก็มี
ให้ได้แซ่บชิดชิดรส
เอาจองมาให้เนี่ย
โอ้
ใส่จองมาเนี่ยลูก
น้ำปลาตัวนี้
ดำแล้วตัวนั้น
จักเดียว
ก่อนครับ
เปลือกเอียงมันก็หายเนาะ
จองบ่ จองไอ้ตะก่อน
พี่จองครับพี่
ไม่ได้หมอกหาลูกได้ คนต่ำหู
เว้ยพวกน้อยยังหามาจอก
จะได้มือละกองเอา
โอ้
ไหนโคกน้อยๆนี่หน่อยยังจอก
ได้ลูกนายใส่แบบต้มเขาแบบเครื่องช่องเลยโอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ลงซ้ำห้องไปหาเรา
เบิดช่องแล้ว
ยังไม่ได้ลงซ้ำมีห้องไปหาเรา
เรื่องเดียวกันยังกินเหมือนกัน สาด
อันนี้บ่ล่างได้สู่ต้มกบด้วยนี่โอ้ยเอาไปล่างใส่ กูได้กินกบกักกักเรา มันนี่
พี่ใหม่ไหม
เอาคนมากินมันดังดีเด้อ
โอ้ยนี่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 
ยุบเดียวพอแล้ว
บ้า
จะไม่นัว ได้สวนโอ้
ทั้งใหญ่และยาวได้ใจ
เมาเมาแล้ว
ออกออก
เป็นหยังเที่ยกูรู้เป็นหยัง
โอ้เขาวิ่งปากเขาลุงไม่เว้ย
ให้คน เผาปลาเนี่ย
เปล่าอย่าเปล่า
เอามันไปล่างจองเขาใส่
ระวังโคกวม
มันไปล่างจองเขาใส่
ยังไม่นัว เราต้อง รู้แต่สีสันได้อยู่นะสีสันได้แล้ว
เอาปลาแดกลงอีก หาจองมาตากเดี๋ยวนี้
ได้เล่นละ
ตักปลาแดกเดี๋ยวนี้
นัวนัวแน่นอน
บังเจ้าเนาะ บ่ได้คือเจ้าเจ้า ได้ไปอีก
เอาตังป่าบน
ตังคนปิ้ง
กิน
โอ้ ไปเลย
สิบ่เฮ็ดเผ็ดอันนี้สะสมกันเลย เผ็ดอันนี้เผ็ด
โอ้ตาแซบตาแซบตาแซบ
อันนี้สิบ่เผ็ดอันนี้
โอ้แล้ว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 นัวนัวนัว
เขาจะเอาคืนไปได้จังไง
แล้วก็เอาขึ้นแล้วทีนี้ บ่อสุดท้ายนี่ บ่ได้สูบแล้วค่ะ หวานแหเอา
เอาอีกสักวันถึงเมื่อน้ำสักวัน กินน้อย ตัวใหญ่ถือแหมันถือแหไว้ได้ปลาจีน เดี๋ยวไม่ชอบอยู่เป็นกลุ่มนะ
รุ่นรุ่นรุ่น
ปวด ทำขาคนปึ้งปังปึ้งปังเอาเอา เอาเอา
โอ้ ได้หลาย ได้หลาย
เก่งมากเก่งมาก
ปาด
บาทละ105 บาทกับพ่อเนาะ
เออ บาทกี่บาท บาทกี่บาทวะ
จ้างบ้านมาละ105พี่ได้
เออ
เด็ดเขาคะแนน โมเน่โมเน่
หวานบาทเดียวได้หลาย
ถือได้ ไรก็ถือได้
คือบ่
โอ้ย คือหมันเดี๋ยว
มาเนี่ยเอาหัวก้อน
ไม่ได้ผ่าสักบาทเลย
ถือว่าปลาหลายถือได้สายอยู่บ่ ถือว่าปลาได้
เอ้ยแหค่านี่นึงแห่
ผมมีผัด
แน่นอน
เพราะว่าแหใหญ่แหใหญ่เนาะ ใช่แล้วมั้งเจ้าไปล็อก
อ้า
ไม่ใช่แล้วจะไปเปลี่ยนโหมด เออ บรรยากาศ ปิ้งปลาริมบ่อ พร้อมกับต้มอบ วิวดีคักเนาะ